สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ในวันที่ สิบสอง เนาะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสรุปกันนะครับว่า Xenon Hub ตอนนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วเราก็มีมาตรการอะไรกันบ้างนะครับผมนะก็อย่างแรกเลยนะครับผมขอพูดถึงกับคนที่เอ่อแชร์ เอช ดับเบิลยู ดี ก่อนนะครับ แชร์ เอช ดับเบิลยู ดี เนี่ยนะครับคืออะไรครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสมมติว่าคุณลูกค้านะครับซื้อหนึ่งคีย์มาใช่ไหมครับมันควรใช้ได้หนึ่งเครื่องนะครับซึ่งในหนึ่งเครื่องเนี่ยนะครับคุณสามารถเปิดกี่จอก็ได้ถูกไหมฮะแต่ว่าในที่นั้นนะครับมันมีคนหัวหมอฮะหัวหมอก็คือว่าเอ่อพยายามที่จะแบบว่าเอาหนึ่งคีย์ครับเอาไปเปิดกับเครื่องอื่นซึ่งเขาเอาไปเปิดมากกว่า ยี่สิบสี่ จอเลยนะครับซึ่งรวมๆไปแล้วเขาเปิดไป หกร้อย จอนะซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่คนนี้คนเดียวครับอ่ะผมเข้าใจนะว่าหลายๆคนครับอยากที่จะแบบว่าหาสูตรทางลัดอะไรกันตอนนี้กันเนาะซึ่งผมก็ปล่อยอันเนี้ยไปเป็นเดือนแล้วนะครับแบบปล่อยแบบว่าไม่ลงดาบแบนสักทีนะจนวันนี้ผมได้ทำการลงดาบกับทุกคนแล้วนะครับซึ่งหลายๆคนเป็นกันเยอะมากเลยนะฮะคือจากที่ผมตรวจสอบเลยนะครับมีคนเปิด สามร้อย จอ สองร้อย จอ หนึ่งร้อย จอ หกร้อย จอ เป็นต้นนะฮะผมอาจจะผมอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่ามีใครเปิดมากกว่านี้ไหมนะครับแต่ว่าผมอะฮะมีหลังบ้านแล้วก็มีการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามันมีคนทำแบบนี้กันเยอะจริงๆนะฮะผมเลยต้องทำการระงับคีย์นะครับผมระงับคีย์ก็คือพอเราสคริปต์ขึ้นมานะครับคุณจะขึ้นตรงนี้ครับ Suspended Blacklist Sharing Whitelist Across พี ซี นะฮะนั่นคือตามข้อความเลยนะก็คือคุณแชร์ให้กับคอมอื่นนะครับทั้งที่หนึ่งคีย์มันควรใช้ได้แค่หนึ่งเครื่องเท่านั้นนะครับซึ่งถามว่าจะแก้ไขยังไงได้บ้างครับ ผมก็มีวิธีแก้ไขคือคุณต้องสร้าง Discord ใหม่แล้วคุณก็ไปซื้อคีย์ใหม่แต่ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอีกผมก็จะแบนครับแน่นอนว่าผมตรวจสอบทุกวันนะครับผมไม่ใช่ว่าคุณแบบเปิดห้าสิบจอปุ๊บนั่นนะครับแล้วคุณจะไม่โดนนะฮะคุณเปิดสิบจอคุณก็โดนครับถ้าผมตรวจสอบได้ว่าคุณนะครับทำการเปิดสองเครื่องครับแต่ว่าเครื่องละห้าจอเงี้ยอันนี้ผมก็จับได้เหมือนกันนะฮะไม่จำเป็นต้องแบบว่าห้าสิบจออย่างเดียวอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับก็อยากจะบอกในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับว่าเรามีมาตรการตอนนี้กำลังเพิ่มเข้ามานะครับแล้วถามว่าทางออกคือยังไงครับผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับมีหกสิบเครื่องนะแล้วถามว่าเอ้ยพี่ผมต้องมานั่งสมัคร Discord หกสิบตัวเลยเหรอนะตอนนี้ผมมีทางออกอย่างเดียวก็คือว่าผมจะขาย Ultimate Access ครับ Ultimate Access คืออะไรฮะ Ultimate Access ก็คือว่าถ้าคุณซื้อเข้าไปนะครับคุณก็จะ เอ่อเห็นตรงนี้นะฮะใน Xenon Hub V หนึ่ง นะครับผมในหมวดหมู่ตรงนี้มันก็จะขึ้นส่วนของ Ultimate Access มานะฮะก็คือถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณสามารถที่จะใช้กับได้ทุกเครื่องครับโดยไม่จำกัดเลยนะฮะคุณจะเปิดห้าร้อย ห้าร้อย หกร้อยจอก็แล้วแต่ครับ แล้ว ซื้อมาแล้วนะครับก็สามารถที่จะเปิดได้หลาย map ครับใน map ที่คุณซื้อไว้นะถ้าสมมติว่า Anime Vanguard มาอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องไปซื้อ Anime Vanguard ก่อนนะฮะคุณจะสามารถที่จะเปิดตัวนี้ได้นะฮะแต่ถ้าคุณไม่ได้ซื้อแล้วคุณเอาไปรันอย่างนั้นอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะถ้าคุณอยากได้สคริปต์ทุก map จริงๆก็ต้องไปซื้อส่วนของ Private Access เนาะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดก็คิดว่าคาดว่าจะเปิดในอาทิตย์นี้นะครับผมก็น่าจะครบสามเดือนแล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับทุกๆสามเดือนถึงหกเดือนนะฮะผมก็จะทำการปล่อยขาย Private Access นะฮะเออแต่ว่าราคามันจะปรับขึ้นมานิดนึงนะก็ตอนแรกจากตอนแรกขาย หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน ตอนนี้ผมปรับขึ้นเป็น ห้าพัน แล้วนะครับเพราะว่ามันใช้ได้ มันใช้ได้ทุก map ซึ่งมันคุ้มจริงๆอยู่แล้ว แล้ว Reset เอช ดับเบิลยู ไอ ดี เนี่ยไม่จำกัดอยู่แล้วนะฮะ แต่คุณไม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ได้เหมือน Ultimate Asset นะ ถึงแม้ว่าจะราคาแพงตาม แพงก็ตามนะครับผม ก็ต่อมานะครับ ที่ผมเพิ่มเข้ามานั่นก็คือปลดล็อกฟังก์ชันลับครับ ปลดล็อกฟังก์ชันลับนี่คืออะไรครับ ก็คือสำหรับคนที่มีไก่ตันอยู่แล้วนะครับ แล้วต้องการที่จะแบบว่าใช้ฟังก์ชันตัวนี้ก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่าสามารถที่จะเทรดเพชรเข้าไปกับในตัวหลักได้นะฮะ ซึ่งผมก็ประกาศไว้ในห้องประกาศแล้วเนาะว่าผมจะเพิ่มเข้ามาในเร็วๆนี้ ก็คือ auto รวมเพชรสำหรับคนที่ใช้สคริปต์เวอร์ชันไก่ตัน Anime Defender นะ วิธีการใช้งานนะครับ ผมจะเข้าตัวอย่างไปให้ดูก่อนนะครับ Gem Config ครับ เลือกชื่อนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้เออมีเนาะ เลือกชื่อไปแล้วก็ใส่จำนวนเพชรไปนะครับ มันก็ทำการโอนเพชรเข้าไปในส่วนของตัวหลักเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันอะไรที่สะดวกสบายมาก แต่ว่าผมก็เอาอยากจะบอกว่าผมก็ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะ เก้าสิบเก้า บาท เพื่อที่คุณจะปลดล็อกฟังก์ชันตัวนี้ ก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่า merge gem นั่นเองนะครับ ก็ผมมองแล้วว่าสบายมากนะ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการที่จะซื้อฟังก์ชันเนี่ยนะครับ คุณก็สามารถที่จะเออเอาไก่ทีละตัวไปนั่งเทรดไปนั่งอันนั้นได้เลยนะฮะ แต่ถ้าคุณซื้อมานะครับ คุณกดแค่ปุ่มเดียว อ่ะสองปุ่มก็ได้ หนึ่ง เลือกชื่อ สอง สาม อ่ะสามปุ่ม ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งราคาที่ถาวรนะครับ แต่เงื่อนไขคือคุณต้องมีเวอร์ชันไก่ตันเท่านั้นนะ โอเคนะครับผม ต่อมานะครับ เว็บไซต์ Anime Defender นะครับ มีหลายๆคนเนี่ยนะครับ สังเกตแล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเว็บไซต์มันอืดมากช้ามากนะครับผม ก็แน่นอนว่าอยากจะบอกว่ามีคนเปิดมากกว่า ห้าหมื่น ไอ ดี กันนะครับ แล้วแน่นอนว่าแค่คนรันสคริปต์นะครับภายใน หนึ่ง นาทีนะครับ ก็มีประมาณ สี่หมื่น request แล้วนะฮะ รันวันหนึ่งเนี่ยก็ตกเป็นล้านล้านรันเลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลมันโหลดไม่ทัน เข้าใจปะเวลาแบบเออพอ wave หนึ่ง wave สอง wave สามไปเนี่ยกว่าเว็บมันจะโหลดข้อมูลนะครับ ซึ่งมันมันเยอะมากๆนะฮะทำให้แบบว่าผมพยายามอัพเซิร์ฟเวอร์ให้มันดีขึ้นแล้วนะครับ แต่มันก็ยังแย่ลงอยู่ดีนะครับ ผมพยายาม optimize ให้มันดีแล้ว แต่ตอนเนี้ยผมก็ทำออกมาให้ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยนะครับได้ทำการระงับคนที่แบบเปิด หกร้อย จอ สามร้อย จอเนี่ยหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันทำให้เว็บไซต์เนี่ยมันดีขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะไอตัวสคริปต์ไก่ตอนนี้นะครับ ผมเปิดมาเนี่ยนะครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับ เปิดได้เท่าๆเทียมกันเว้ยนะครับ ไม่ใช่แบบว่ามาทำกันอย่างนี้นะฮะ ถือว่าเป็นการแบบว่าไม่เกียรติแล้วก็ไม่ได้อุดหนุนเซนนะครับเลยนะฮะ ผมทำมาต้องนาน แต่ว่าคุณมาหัวหมอทำกันอย่างเงี้ย ผมก็ลงดาบคืนเช่นกันนะครับ โอเคปะไม่มีการปลดจนกว่าคุณจะซื้อ Ultimate Asset ผมจะยินดีปลดให้ให้คุณใช้งานต่อได้เลยนะครับ แต่ย้ำว่าถ้าคุณเอาไปแชร์กับเครื่องอื่นอีกนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นของตัวเอง ผมจะระงับตัวนี้ไว้ด้วย เท่ากับว่าคุณเสีย สามพันห้าร้อย บาทไปฟรี แล้วก็สคริปต์ที่คุณซื้อมาทั้งหมดคุณก็เสียไปฟรีอีกนะครับ เข้าใจตรงกันนะฮะ หวังว่าจะไม่พิเรนทำอะไรแบบนี้กันอีกนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมลงดาบเข้ามาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ วันนี้ก็สรุปประมาณนี้เลยสำหรับวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็แผนอนาคตตอนนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปถัดไปนะฮะใน Xenon Hub เนี่ย ผมจะรีวิวโปรแกรมแล้วก็เอ่อรีวิวฟังก์ชัน Auto Power Placement นะฮะ ที่อัด macro ด่านเดียว และสามารถที่จะใช้ได้ทุกด่าน แล้วก็กลับมาทำคลิป Attack on Titan เนาะเพราะว่าตอนนี้ใช้งานได้แล้ว แล้วผมก็แนะนำวิธีการหลีกเลี่ยงการโดนแบนสำหรับเกมนี้ด้วย เราติดตามได้เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ Anime Stand ผมไม่ได้ทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเข้าไปให้ ถ้าใครรันแล้ว ยู ไอ แบบว่าขึ้นมาแต่ไม่สามารถกดฟังก์ชันอะไรได้เลย ผมก็อยากจะบอกว่าเกมมันพังครับ ก็คือเกมมันแก้ใหม่หมดเลยนะครับทำให้โปรใช้งานอะไรไม่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขออภัยนะฮะ แต่ว่าผมจะรีบแก้ให้นะครับ อย่างที่คุณเข้าใจเนาะผมก็คนเหมือนกัน ก็มีเวลาตื่นนอนเหมือนกันนะครับ มีทีมงานแค่ สาม คนก็คือผมเพื่อนแล้วก็อีกคนหนึ่งนะฮะ ก็สลับกันตื่นแล้วสลับกันทำแต่ตรงส่วนไหนทำไม่ได้ก็ต้องมานั่งรออีกคนหนึ่งเข้าใจตรงนั้นนะครับ ขอบคุณที่คนที่เข้ามาฟังนะ แล้วขอบคุณที่อุดหนุน Xenon Hub มาตลอดนะครับ เราจะทำให้มันดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณมี feedback อะไรเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมหรือสคริปต์อะไรก็ตาม คิดว่าแย่ตรงไหนนะ คุณสามารถที่จะไปที่ห้องรีวิว แล้วก็มารีวิวกันได้เลยนะครับ ผมขอบคุณทุกการรีวิวนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้ สิบ เต็ม สิบ ตลอดนะครับ ไม่ต้องอวยว่าโนหนึ่งตลอดก็ได้นะฮะ คือเรื่องโนหนึ่งผมไม่เคยบังคับนะ ก็อยู่ที่คนอวยกันเองเนาะว่ามันดีจริงหรือไม่ดีจริงนะฮะ ถ้ามีตรงไหนแย่ผมก็ยินดีที่จะอ่านแล้วก็เอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ แค่บางเรื่องนะฮะผม ขอบคุณทุกคนนะ ไปแล้วครับ